โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามากับ เว็บ เอ ดับเบิลยู แปด นะทุกคน วันนี้เรามากับทุน สามพันสามร้อย นะทุกคน เบสที่ สามสิบ นะ หมุนออโต้ไปเลยทุกคน วันนี้เรามากับทุน สามพันสามร้อย นะทุกคน มาเรื่อยๆนะทุกคน ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผม ไปเรื่อยๆครับผม อืม ค่อยๆมาทุกคน มานะแต่มาน้อย มาน้อยแต่มานะทุกคน เรื่อยๆทุกคน ไม่รีบไม่ร้อน มาดิ ยี่สิบสองบาท โอ้โห สุดยอด เอ้ย เอาเรื่องว่ะ มาทุกคน free spin มาแล้วทุกคน อือหือ มาดิ free spin ทุกคน อื้อหือ อื้อหือ ยาวๆไปกันครับทุกคนครับผม เอาดี สองร้อยแล้ว โอ้โห สองร้อยแล้ว อือหือ มาอีก อืม สามร้อยหรือเปล่า อืม ไม่มา รอบที่สี่ รอบที่สาม อื้อหือ มาว่ะ สี่ร้อยแล้ว โอ้โห โอ้โห สุดยอดไปเลย สี่ร้อย อื้อหือ เอาเรื่องมาว่ะ พันสี่นะทุกคน พันห้าแล้วครับผม พันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าสองพัน โอ้โห สุดยอด มาดิ พันหก โอ้โห เป็นไปได้ไง ทุกคนรอบสุดท้าย โอเคทุกคน เราได้มาที่ อื้อหือ เอาพอไปแค่นี้นะทุกคน เราได้กำไรมาที่พันกว่านะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม